ยินดีต้อนรับสู่ Thai Guru Vehicle ช่องของคุณสำหรับรีวิวและคำอธิบายรถยนต์ที่ตรงไปตรงมาและลึกซึ้ง วันนี้เราจะพูดถึง Can-Am Maverick Trail รถ Side-by-Side ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับนักผจญภัยที่ชื่นชอบการขับขี่ในเส้นทางแคบๆ โดยไม่เสียความสะดวกสบายหรือพลังงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับขี่วันหยุดหรือนักลุยตัวจริง เครื่องนี้ผสมผสานความสามารถที่แข็งแกร่งเข้ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว มาดูกันทีละขั้นตอน เริ่มต้นด้วยคุณสมบัติหลัก Maverick Trail โดดเด่นด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย คุณสามารถเลือกได้ระหว่างเครื่องยนต์ Rotax เจ็ดร้อย ขนาด ห้าสิบสอง แรงม้าซึ่งให้แรงบิด สี่สิบสอง ปอนด์ฟุตสำหรับการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพและตอบสนอง หรือเครื่องยนต์ Rotax หนึ่งพัน V-Twin ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ให้พลังมากสำหรับเส้นทางที่ท้าทาย ทั้งสองแบบระบายความร้อนด้วยน้ำเพื่อความน่าเชื่อถือในทริปยาวๆ มีโหมดเลือก สอง ดับเบิลยู ดี หรือ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบ Visco Lock Auto Locking Front Differential ที่ทำงานอัตโนมัติเมื่อต้องการแรงยึดเกาะเพิ่ม บวกกับแผ่นป้องกันใต้ท้องเต็มระบบ ทำให้ ยู ที วี คันนี้พร้อมสำหรับหินโคลนและทุกสภาพพื้นผิวโดยลดการบำรุงรักษาได้ดี
ในแง่ของการออกแบบ Maverick Trail เน้นความกระชับ และมีจุดมุ่งหมาย
ด้วยความกว้างเพียง ห้าสิบ นิ้วทำให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่แคบที่สุดในกลุ่ม เหมาะสำหรับการเลี้ยวหลบผ่านป่าทึบหรือเส้นทางแคบๆที่รถขนาดใหญ่เข้าไม่ถึงความยาวรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด นิ้วระยะฐานล้อ เก้าสิบจุดหก นิ้วให้ความมั่นคงโดยไม่รู้สึกเทอะทะ เส้นสายตัวถังที่เป็นเหลี่ยม L และลวดลายพรางตัวที่เลือกได้ให้ลุคที่แข็งแกร่งพร้อมไฟหน้าเลดสำหรับทัศนวิสัยที่ดีในแสงน้อย ตัวถังเสริมความแข็งแรงและตัวเลือกเช่นหลังคาหรือประตูครึ่งบานเพิ่มการปกป้องจากสภาพอากาศทำให้ดูน่าใช้เท่ากับประสิทธิภาพ
ภายในเน้นความสะดวก และการใช้งานจริงสำหรับทริปยาวๆ ที่นั่งออกแบบให้รองรับทั้งวันด้วยระยะขา และการปรับตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน
พวงมาลัย Dynamic Power Steering ทำให้ควบคุมง่ายลดความเมื่อยล้าบนเส้นทางขรุขระ แผงหน้าปัดมีจอแสดงผลดิจิทัลชัดเจนสำหรับความเร็ว น้ำมันและการวินิจฉัยการเก็บของเป็นจุดเด่นด้วยพื้นที่ภายใน ห้าจุดสาม แกลลอนรวมถึงช่องเก็บของและที่วางแก้ว บวกกับกระบะท้ายรับน้ำหนักได้ สามร้อย ปอนด์จุดยึด LinQ สิบ จุดช่วยให้ปรับแต่งอุปกรณ์เช่นตู้เย็นหรือเครื่องมือได้ง่ายโดยไม่รกภายใน ด้านประสิทธิภาพ Maverick Trail เปล่งประกายด้วยระบบกันสะเทือนที่สมดุล ให้ระยะยุบตัวสูงสุด สิบจุดห้า นิ้วทั้งหน้าและหลังดูดซับแรงกระแทกจากพื้นขรุขระให้การขับขี่นุ่มนวล ระบบส่งกำลัง ซี วี ที กับ Quick Response System รับประกันการส่งพลังเรียบเนียน ไม่ว่าจะคลานผ่านสิ่งกีดขวาง หรือเร่งความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ระบบเบรก Dynamic Brake และ Traction Control ช่วยควบคุมบนพื้นลื่นได้ดีถังน้ำมัน สิบ แกลลอน ให้ระยะทางเพียงพอสำหรับการผจญภัยหลายชั่วโมง และน้ำหนักเบาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์เมื่อแห้งทำให้คล่องตัวแต่มั่นคง สุดท้ายคุณสมบัติที่โดดเด่นทำให้ Maverick Trail แตกต่างในตลาด ยู ที วี ขนาดกระทัดรัดผสานพลัง Can-Am ที่น่าเชื่อถือราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ให้คุณค่าที่ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งขนาดใหญ่ ระบบ LinQ ช่วยปรับแต่งอุปกรณ์ได้หลากหลาย เหมาะสำหรับล่าหรือทำฟาร์ม หรือแค่สนุกสนานความผสมผสานของขนาดกระทัดรัดพลังและความสะดวกทำให้เป็นตัวเลือกชั้นนำ ขอบคุณที่รับชม Thai Guru Vehicle กดไลค์ถ้าพร้อมลุยเส้นทางและกดติดตามสำหรับรีวิวเพิ่มเติม